สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ พาเพื่อนมาชมนะครับผม สระเลี้ยงปลายามบ่ายเนาะปลายนานะครับผมเนาะ แดดร้อนกันเลยนะครับผมเนาะ นาเขา เริ่ม ทยอยตัดต้นไม้นะครับผมเนาะ อยู่ไกลๆนู่นเนาะนะครับผมเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับน้ำเริ่มเต็มสระเลยนะครับฝนตกเนาะ2-3 วันมานี้นะครับผมนะ ผักก็เจริญงอกงามกันเลยนะครับต้นดูนะครับ ต้นขี้เหล็กสูงใหญ่เลยนะครับจะเตรียมออกดอกแล้วนะครับผมนะ กล้วยก็เริ่มโตกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับมะม่วงออกดอกแล้วนะครับผมนะ งามๆกันเลยครับผมนะ ลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้แดดร้อนนะครับแต่มีลมพัดเนาะ ทุกอย่างเจริญงอกงามนะครับ ถ้าได้ฝนเนาะนะครับผม วันนี้ลมลื่นมากนะครับลมพัดเนาะนะครับผมไผ่ก็เริ่มโตแล้วนะครับผมเนาะ ต้นมะพร้าวก็เริ่มงามครับ กล้วยก็เริ่มออกปีแล้วนะครับ ออกใหม่แล้วเนาะนะครับตะไคร้ปลูกใหม่นะครับติดแล้วนะครับผมเนาะ กล้วยก็งามหมดทีเดียวเลยเนาะ ออกหลายปีเลยครับผม โอ้เครือนี้ ออกลูกยาวเลยนะครับผมเนาะ มะละกอก็ยังดกอยู่นะครับผมนะ เป็น มะละกอแหกดำต้นแรกนะครับที่ อยู่ยาวอยู่หลายปีแล้วครับตอนนี้นะครับผมนะก็ยังได้ลูกกินลูกอยู่เนาะ บรรยากาศท้องนายามบ่ายยามเย็นนะครับผมเนาะ ฝั่งนี้ก็ นะครับ เริ่มติดเลยนะครับผมเนาะ ต้นกล้วยเนาะมะพร้าวนะครับผม ตะไคร้นะครับ เริ่มแตกเริ่มติดเลยทีเดียวเนาะนะครับผมเนาะ ชะอมก็เริ่มงามแล้วนะครับผมนะ น้ำในคลองแต่ละ ที่เนาะ เริ่ม เยอะนะครับผมนะ นะครับน้ำมีเยอะแล้วครับในคลองนะครับผมนะ ต้นยูคาลิปตัสก็เริ่มแตกโตกันเลยทีเดียวนะครับดูนะครับ เป็นทิวเลยนะครับผมนะ งามๆกันเลยนะครับผมนะ นะครับน้ำในคลองเริ่มเยอะเลยครับผมนะ ตอนนี้ก็น้ำ ในคลองเอ่อล้นรอบ บ่อสระน้ำนะครับสปาเลยนะครับผมเนาะ ป่าก็เริ่มโตนะครับเพราะว่าซื้อมาลงใหม่เนาะ อ๋อยังไงครับก็เริ่มตัด เป็น น่าจะเป็นต้น กาฝาก กับต้นโพเนาะไม่รู้ต้นอะไรนะครับผมเนาะ มะม่วงก็เริ่มโตกันเลยทีเดียวนะครับขนุนก็โตนะครับผมนะ อ๋อนั่นไงดูไกลๆแล้วกันนะครับผมนะ คล้ายๆต้นยอป่านะครับผมนะเขาจะเอาออกเนาะ จะทำนานะครับแล้วก็มีต้นมะม่วง ที่เคยมาถ่ายเก็บลูกให้ชิมแล้วมันตายนะผมครับ ก็จะทยอยตัดออกนะครับ ต้องการใช้พื้นที่ทำนานะครับผมเนาะ เลยต้องตัดออกนะครับ นาน ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะเพราะว่า พอมันอายุมากขึ้นเนาะกิ่งไม้มันจะตกใส่เวลาทำนานะครับผมก็เลยต้องเอาออกนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับ ทุ่งนายามบ่ายนะครับผมนะ กับวิว ธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม ต่างจังหวัดเนาะอากาศร้อนๆแต่มีลมพัดนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับผมเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ